อย่างนี้ต้องเรียกสักแม็กแล้วแหละ ตื่นเต้นว่ะสู้ๆนะ
ให้คู่ใคร
สู้ๆนะ
ถามว่าน้องชาคู่กับใครใช่ไหมคะใครหลิว
ออกมาก่อน
ให้เขาไปอยู่ตรงนั้น
แสดงเป็นหมอนิติเวชด้วยนะ
เฮ้ยเขาอาจจะเป็นหมวดตุนก็ได้
โหเอาแบบนี้ต้องเป็นหมอจริง
เป็นหมอนิติเวช
เป็นหมอสู้ๆนะ
ผ่าศพ
ผ่าศพก็ต้องไป
ไม่ขนาดนั้นมันไม่ได้ขนาดนั้น
น้องแน็กเลยเล่น
อย่ากลัว แต่ว่ามีฉากนั้นเราก็ข้ามเหมือนกันอ่านข้ามเลย
มีบทบ้างไหมหนูไปเป็นไอ้นี่
อาจารย์ใหญ่
ได้นะ
อาจารย์ใหญ่
เขาเป็นหมอ
โหโดนด่ายับแน่เลยวะ
ไม่ทำได้ทำได้
ใจเย็น
คุณหมอ
ใส่ชุดนี้แล้วเหมือนเลยว่าหมอสัตวแพทย์
เออ
สัตวแพทย์
สัตวแพทย์
รู้เลยว่าคนไทย
สัตวแพทย์
เด็กวะเนี่ย
เหมือนหมอเด็กมากกว่า
ลองตรวจหัวใจน้องแน็ก
มันใช้ได้จริง
มันไม่ได้ยินมันไม่ได้ยิน
อันนี้ของ
ไผ่หลิวไผ่หลิวไผ่หลิวไงดังว่าไผ่หลิว
ให้นิ้วอ่ะยัง
ใครควรถอดกระดุมด้วยค่ะ
แต่หมอถอดให้ปะ
บ้า
บ้า
แปลกๆแล้วแปลก
บ้าหมอไม่ถอดให้หมอไม่
น่าจะตอนนั้นยังเด็กอยู่
หมอไหนอะ
คุณหมอค่ะนอนไปจะหลับ
ไผ่หลิวไผ่หลิวไผ่หลิว
มีหัวใจไหมเนี่ย
โอ้ย
ลองฟัง
ๆต้องฟังของตัวเอง
ลองฟังของตัวเองดูลองฟัง
ของคุณหมอบ้าง
อันนี้มันได้ยินจริงปะคะเนี่ย
ได้ยินได้ยินน้องแน็กลองน้องแน็กลอง
ได้ยินแต่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่
บีมพวกนี้ได้ยินเสียงเป็นอะไร
อ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวโดน
ทุกคนคาดหวัง
ไม่ยินเลย
ไม่หัวใจ
ไม่มีหัวใจ
ไม่มีหัวใจเพราะไปอยู่ที่เธอหมดแล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่หรอ
อย่าช้าอย่า
เห็นได้ยินอะไรเลย
มันดังว่า บอลนวัดบอลนวัด
ไม่ได้ยินจริงนะ
มันของปลอม
มันไม่ใช่ของหมอของปลอม
ก็เขาบอกอยู่
กี่ตัวกัน
ก็บอกอยู่ว่าไม่ได้
ลืมแบบหมอนละคร
ใส่อย่างนี้เว้ย
ลืมว่าคืออะไร
ตะเกียบตะเกียบน้ำแข็ง
อุ๊ย
บอกว่าความฝันหมอเลือดเราเห็นเลือดเหรอ
เริ่ม
อ๋อแต่ต้องมีไปเวิร์กช็อป
เขาบอกจะไปเวิร์กช็อปที่โรงพยาบาลนี่
เวิร์กช็อปโรงพยาบาล
ตื่นเต้นมาก
อินดูอ่ะ
ยินดีด้วยนะ
หมอตรวจฟันให้หน่อย
สู้ๆนะ
เย่
ทำได้อยู่ทำได้
ไม่น่ากลัวหรอก จริงจริง
ถ้าทำได้คือข้ามไปอีก step เลย
ชีวิตต้องข้ามไปกี่ step
ไม่เรามันของแท้เรามันของแท้อยู่แล้ว
เลย
ไม่น่ากลัวหรอกข้ามซีรีส์ในคุกไปฮอลลีวูด
อ่านหรือยังอ่านนิยายยัง
มีนาเรียนการแสดงเดือนมีนาทั้งเดือน
นี่มีนา
อ๋อก็ว่าทำไมตาราง
ไม่มีนาพฤษภาไม่ใช่เมษา
สรุปเรียนทุกเดือน
เดือนไหนเมษา ไปเรียนเองเพราะว่า เวลาเวิร์กช็อปเขาเวิร์กช็อปแป๊บเดียวเอง
ตื่นเต้นว่ะ
น้องก็ตื่นเต้นเลย
ทำได้
ตื่นเต้น
ทำได้อยู่แล้ว
เล่นซีรีส์
เย้
ไม่ต้องเป็นซีรีส์ที่แฟนคลับเป็นคนเขียนใช่ปะ
เออใช่เขา
ที่เขาเอาไปให้ใช่ไหมเล่มนั้นใช่ไหม
ที่
เชียงใหม่
เชียงใหม่
ใช่
ทำไมต้องเรียก
แล้วก็มีอีกเรื่อง
ไปด้วยกันนะ
อะไรแดนสักอย่าง
แดนนี้
แดนสยองสักอย่าง
ฮะมีเรื่องนี้ด้วยเหรอ
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นแต่ว่า
ชื่อเรื่องไม่น่า
ชื่อเรื่องก็มี ไม่ได้มีให้เล่นนะหมายถึงว่า
ติด
ต้องไปฝึกอ่าน
แต่ชื่อเรื่องก็
แดนสยองสักอย่างเกี่ยวกับแดนสยองอะไรไม่รู้
แดนคนตาย
ไม่ไปหน้า
ชื่ออะไร
เขาเขียนมาพิมพ์แดนคนตาย แดนคนตาย
เอ้ยหมอรันหมอรัน
หมวดตุน
หมวดตุน
หมวดตุน เชออีกแล้ว
รันเหรอ
ใช่เชออีกแล้ว
ชื่อเล่นชื่อรันชื่อจริงชื่อเชอรัน
เชอรันเขียนแบบเชอด้วย
ภาคต่อเนี่ย
ใช่
น้องสาวเชอรีน
แม่เชอรี่
จังหวัดอะไร จังหวัดอะไร ไหนเอาแม่ไปเทียบกับลูก ลูกเหมือนพ่อ โอ้ยพ่อ
ใครคือพ่อ
แต่ละอย่างแล้วก็หมวดตุน
ตุนเฉยๆเลย
เป็นน้องของมีนา
ตุน
หมวดก็หมวดตุน
ตุนมีพี่ชาย
ใช่
สรุปซีเรื่องเดียวกันจริงปะเนี่ย
ก็ตัวเอกอีกคนก็คือชื่อตุน
ใช่
เป็นหมวด สู้ๆนะ
เป็นหมวก
เป็นหมวด
ตำรวจ
สักซีบอ
หมวกกับตำรวจนี่เขาคู่กันจริงๆนะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่กลับไปอ่านเลย
แต่ว่าเล่มหนึ่งตีกันสะบัดเลย
ฮะ
เล่มหนึ่งตีกัน
ตอนนี้ได้เล่มสอง เล่มหนึ่งหน่วยอ่านอยู่
ยังอ๋อ ถูกแล้วเขาก็อ่านเล่มสองกันอยู่แล้ว
ข้ามดิไม่ได้ข้ามไม่ได้ข้ามแต่คือก็อ่านประมาณว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือก็งง
อ่านเล่มสองอยู่ใช่ปะ
เออ
เล่มสองสนุก
ไม่ค่ะ
พี่รู้สึกว่าหมอเท่
สนุกมากสนุกมาก
เราไม่รู้ไงนี่เราเพิ่งรู้ความทุกคนนะเนี่ยว่าเรื่อง
ฮะจริงเหรอ
มันมีหลายเรื่องไง มีหลายเรื่อง
อ๋อที่หมายถึงว่าใน
เสนอมา
list ใน list
ใช่ list มีสามเรื่องแต่คือ confirm ก็คือเป็นเรื่องนี้จริงๆแบบ100%อ่ะคือเพิ่งรู้เมื่อกี้
ตอนหนู Live มัน
ออกเป็นประกาศ
ตอน Live
มันร่างมา
ร่างแล้ว
ร่างมาเป็นคำประกาศ
ใจสู้หรือเปล่า
แต่เรื่องดีมาก
แต่เชอรันเก่ง
มันโอเคนะมันเป็นนิยายน้ำดีอ่ะ
แบบไม่ได้น้ำเน่าอ่ะ
อืม
ไม่น้ำเน่าเลย
มีที่มาที่ไป
ประกาศ
มีแล้วมีแล้วออกเป็นประกาศแล้ว
ไหนไหน
ประกาศในไหนบ้าง
อุ้ย
ไม่มีสัญญาณเหรอ
คนอยู่ใจดี
ไม่มา
ยิ้ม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 
ดีใจด้วยนะ
หนูตกไฟถอย
ถ่ายไปดิ
ไตรมาสที่สามก็ช่วง
อ๋ออีกเรื่องแดนตายคุณ
ปลายปี
เริ่มถ่าย
3 4
ไตรมาสที่สาม
เริ่มถ่ายมิถุนาปะ
ไตรมาสที่สาม
ตั้งแต่เดือน
ใช่ไหมเหมือนบอสพูด
ใช่ไตรมาสที่สาม
ของพี่
3 เดือนหลังอ่ะใช่ใช่
หนูกลับมาจากอเมริกาก็พฤษภา
การแสดง
นี่
สงกรานต์มีงานไหมสงกรานต์มีงานไหม
ไม่รู้แต่ว่าต้องล็อกเอาไว้เรียนมั้งเหอะ
พี่เปล่าพี่จะได้กลับมามีอะไรจะให้ดูเปิดเลย
เออของพี่ของพี่แอนอะไม่มี
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปไหนวะ
ระวังชุดนะ
คนละรอย
ไม่ใหม่
พี่ใหม่
เขียนเองเหรอ
ใช่พี่มิ้นเขียนเอง
ไม่พี่มินน้องคงเขียนยังไงพี่ใหม่เขียน
ไม่ได้เจอไม่
ที่น้องเป่าเขียน
ได้เจอ
เออไม่เจอยากหรอ
มันมืดลงตกไฟ
มันมืดตกไฟ
นู่นเอาอยู่ตรงนั้น
เออไปอยู่ตรงนู้นไป
ได้
หยดฝนนี่หมอรันมีพี่สาว
ลูกคน
เหมือนจะมีเพื่อนเพื่อนสนิท
ตัวพี่ใหม่
เอ้ยแต่
ไม่ใช่ค่ะอันนี้พี่แอนฝากมาให้เขาไปคาเฟ่หลุยมา มันเป็นการ์ดไม่มีขายนะ ใช่เป็นแค่นั้นแหละ การ์ดของหลุยเฉย
จดหมายเหรอ เราจดหมายเหรอ
บ๊ายบายนะเชอรัน
บายจ้า บ๊ายบายนะจ๊ะหมอรัน
อย่าเพิ่งให้ไปเขาไปเจอกันนะ
เรารีบเร็วรีบ
บอกว่าแบงค์
ก็ไปบายไปเจอข้างหน้าไม่ได้เหรอ นิวคนเดียวอ่ะ
หนาวหันกันไป เดี๋ยวเราไปส่งน้องกันค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนเก็บขยะของตัวเองออกมาด้วยนะ
กัน
พี่อีฟก็เลยเก็บหัวใจตัวเองออกมา
นุกนุก
ถึงว่า
อ๋อใส่ก่อนใส่ก่อน
เดินไปก่อนนะ
ทำไมนัดดื้อจังอะนัด
ก็เมื่อกี้พี่ถามว่าอะไร เมื่อกี้ชาลอตนั่งฝั่งไหน
เออ ก็นั่งฝั่งนี้ไง
ไปถึงบอก
ฝั่งนี้รถก็ถูกไง ก็หนูก็บอกอยู่ว่าถ้ามาจากฝั่งนู้นชาลอตนั่งฝั่งนี้อะไรวะเนี่ย
กล้องวงจรกล้องวงจรเปิดดู
ขอดู challenge
แม่ไม่ให้
อ๋อใช่พี่ชามีใส่ พี่หนิงได้แท็กยัง
เฮ้ยไป
ได้แท็กยัง
เวลาบีไปหารถถังไหม
ของพี่กลับไม่ได้
เดี๋ยวส่งให้ถ้าเกิดได้เดี๋ยวรีบไม่มารับเราไปหาที่โรงพยาบาลแล้วพี่แอนเสร็จมาแล้วมานี่เลยยังไม่ได้ดูไว้เลย
ไปไหน
ก็นั่งแก๊ปไปนั่งแก๊ปไปโรงพยาบาล
อุ้ยโอ๊ยค่ะ เห็นหน้าพี่อีฟเต็มเต็ม
หนาวเวอร์
เธอ ถ้ามันมาขนาดนี้แล้วเธอจะทิ้งชาลอตได้ลงคอเหรอ
เดียวเองไม่กี่นา
เธอชอบทิ้งชาลอตอ่ะทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ทำไมต้องทิ้ง
Live วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
มันเป็นรอยยิ้มตอน
เธอสองคน
แกแรงไปแบบนี้แกบอกไม่โอเควะ
ดูดิพอมันหลบกล้องนู้นมันก็มาเข้ากล้องนี้แล้วมันก็จะบอกเรา
ทุกคน
เฮ้ยทำไม
ที่สตูก็สนุกกันมากเลย
พี่ฟ้านะ
อุ้ย
อุ้ย อัดคลิปไว้แล้ว นี่ไงทุกคนได้ยินหมดเลยพยาน
ไม่ตะกี้แอค
30,000 กว่าคนเห็นหมดแล้วเนี่ยแผนการอะไร30,000 กว่าคน
แผนการก็คือยืดกล้ามเนื้อ
กลับไปจะเป็นหวัดไหมเนี่ย
มันเดินไปโอ้โห
หนาวมาก
ไม่ใช่ไม่ตรงนั้นไม่ได้
มึนหัว
กินยาดม
อ๋อกูรู้แล้วทำไมเด้งได้กินอยู่ กูงงทำไมมัน
หอมนะหอม
มันหอมแต่มันเยอะไป
ไม่ได้เอาอะไรมาเลยนะ
ไกล
ตอนนี้อาจจะได้ยินเสียงแบบมันวุ่งวิ่งวุ่นวายหน่อยนะคะ อยู่กันหลายคนแล้วมันเฮฮา Live ดิ Live ส่งน้องดิ
ทุกคนอยากเห็นรอยยิ้มลูกตอนดูประกาศไหมมันน่ากลัวหน่อยแต่มันได้อยู่นะแป๊บแป๊บรอแป๊บ นี่ นี่เห็นปะ
น้องแสบเพราะว่าน้อง
นี่ตอนเขาค่อยๆดู ตอนอ่านประกาศเรื่องหยดฝน ใครเรียกก็คือสะบัดทิ้งหมด
ดูเต้นยังดูเต้นยัง
โอ้โห
เออ
วันที่3ถ้าใครว่างมากันเยอะๆนะคะ อยากให้ห้างแตก
เต้นยัง
400 คนที่ลงทะเบียนไว้มากันเยอะๆเลย
แบรนด์เขาไอ้นี่อยู่นะเขาคาดหวังอยู่ เขาอยากให้ไปเยอะ
นี่แม่งจังหวะดีมากอ่ะมีลูกเจอ
ใครที่ยังไม่ดูไปหาดูนะคะ
เฮ้ยมันเห็นเต็มตัวไปใน Live
เต็มเต็มเต็ม
ตลกอ่ะ
พี่บอกว่าพอพี่อัดคลิปอะน้องแขนก็ยาว มันล้นตลอดเลยวันที่3ถ้าใครว่างมากันเยอะๆนะคะ ที่พารากอนแบรนด์เขาคาดหวังไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เอาให้ห้างแตกกันไปเลยค่ะ
ถ่ายสักหน่อย
มาแล้วมาแล้ว เอาออกไม่ได้
ไม่ไปงานปาร์ตี้ต่อ ไปบริษัทต่อ มีงานทีมอาชีพในฝันค่ะ
อาชีพในฝันเป็นแม่ของเชื่อ
นวด
หนูก็เป็นหมอ ขอบคุณนะคะ อยู่ไกลไหม
แตกพอดี
ๆ ไกลมาก
ไกลแค่ไหนก็ใกล้
ไกลมาก
จะไปส่งเหรอ
ไกลมากค่ะ
โอ้โห
แต่เมื่อกี้มึงบอกว่ามึงอายคนอยู่นะ มันไม่อายคนตรงเนี้ย
ถ่ายอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ดี
โดนฟ้องนะ
ฮัลโหลออกมาละ หายไปทั้งวันวันนี้
ซ่อนเหรอเดี๋ยวซ่อนอยู่หลังม่าน
โกงก็มาแล้วโกง
เจอเต้าหู้อ่ะ
งานเยอะนะ น้องได้มีงานเยอะนะ
จะรู้เรื่องใช่ไหม
เพื่อนที่มันจะไม่ไหวแล้ว
ชาว่า
ของแท้แล้วเรามี final แล้ว
พะโล้หรือพะโล้จะสวบเต้าหู้
อีกแล้วเหรอ
final แล้ว
น้อง
ขอ
ก็จะตรวจ
อยากเล่นกับพะโล้
ครูพะโล้จะเหลือข้างเดียว
ต้องแยกไว้ก่อนช่วงแรกๆ คุยกับพะโล้คนหายแล้ว
เหมือนกัน
คนหาย
มันดูล้มเหลวนะ
พะโล้มีคนบอกพะโล้ผิดต้องหัว
อะไร
ไม่ได้ ไปไหนอ่ะ
คะ
ซาลอด
ถ้ามัน
มันถึงจะนอนได้เลยนะตรงนี้ มืดไม่ใช่ต้องทำอย่างนี้
ตกลงที่สามน้องไปนี่ไหม
สวิสโฮเทล
ตรงนี้
วันที่สามน้องให้ไปเจอที่อีเวนต์เลยค่ะ
ไปเจออีเวนต์ก่อนแล้วค่อยไปสวิสโฮเทล
ให้มันล็อกหน้านี้กดที่หน้าตัวเอง
โทษค่ะ
แล้วใครจะเป็นดูพี่น้อง
วันที่สามน้องไปที่อีเวนต์ก่อนแล้วก็มาที่สวิสโฮเทลที่หลัง
ถ้ามันไรได้นะ
แต่ถ้าถ่าย vlog มันโอเคมากมันน่าพก
เอาไว้ไรอ่ะ
ใช่มันมีไมค์ด้วยมันสำหรับถ่าย
ซื้อ
ถ่ายแล้วลงถ่ายแล้วต้องลงด้วย
เมื่อไหร่
กำลังมีที่กำลังเล่นใหญ่
ของขวัญ
โอ้ยกระเป๋าใหม่เหรอ
ของขวัญจัง
กระเป๋า
อุ้ย
กระเป๋าใหม่อ่ะ ไปใส่เต้าหู้
ไม่ต้องถ่ายชาลอตถ่ายกระเป๋า
เฮ้ยกระเป๋าสวยอะของอะไรเหรอคะ
เหมาะสุด
แรงมาก
ของชาลอตค่ะ
หาใคร
ใช้ไฟเอาผ่าน
ยืนฝั่งนู้น
อะไรอะ
หาไฟ
นั่นแหละ ไฟตกที่ขาไม่ตกหน้า
แต่ว่ามันไม่สวยไง background อ่ะ
ก็ไฟไงลูกมันสวยเออ
ไปก่อนนะทุกคน
แล้วมันติดถังขยะ
ความใจตั้งแต่ตอนนู้นนะ
มันก็หัว
มันมาหลังไง
มาบาย
ไปมัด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 อะไรวะนัดเราออกหน่อย
เราต้องให้เห็นกระเป๋าก่อน
อะไรวะกลัวไม่เห็นกระเป๋า
หน่อไม้จาก กัมพูชา ใช่ใช่
นู่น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 ถึงนู่นถึง
ขายนะ ขายไม่ได้ให้
ขาย
อันเดียว
ไม่ให้หมดเลย
สี่อันมีสี่อัน โอ้ย
ไม่เห็น
แอปพอน
ไม่ได้ให้มัน เวลาให้ คนเยอะวันนั้นอะ ของฝากจากอังกฤษ
ไปไหนต่อ
ขยะ
มาจากสาทร
ได้แล้วไม่ใช่ของฝากแต่ฝาก
อุ้ยเคยมาจากสาทร
ไม่ได้เอาฝากกินด้วยนะ
ก็จะรีบกลับไง
ไป
แรกเลยวันที่สาม
นี่เราถ่ายไว้
วันที่สามไม่เจอนะ ไม่ไปไหนกันทำงานค่ะก็แต่ไปแน่แหละแต่ว่าขอให้
แน็ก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 
อนาคต
นี่ชาลอตอยู่นี่
ไม่เห็น
อะไร
เจอกันนะคะทุกคนวันที่3
อร่อยไหม
น้องชามีที่พารากอนน้องสแน็คมีที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาหาน้องๆนะคะ ขอบคุณนะคะเจอกันกลับกันดีๆนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายชารักชารัก
กูจะได้ไหมเนี่ยถอย
ค่ะค่ะสวนแล้วนะสวนแล้ว
อย่าแซวนะ
บ๊ายบาย
ไม่แล้ว